สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับ MOZA R3 นะตัวนี้ Simple Sim ส่งให้ผมรีวิวนะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 14,990 สำหรับตัว 2 แป้นนะแต่ถ้าตัว 3 แป้นเนี่ยก็ 16,990 บาทนะครับนะอันนี้จาก Shopee ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้แล้วนะครับเพื่อนๆโดยตัว MOZA R3 นะครับ Support PC กับ Xbox นะครับปกติเนี่ยจะมีแต่ Play คือประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็มีแต่ Play แหละนะพวงมาลัย Xbox เนี่ยไม่เคยถึงมือผมเลยครับเพื่อนๆตัวแรกของช่องเลยนะเนี่ยแถมเป็น Direct Drive ซะด้วยนะแต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยมันก็มีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาค่อยๆดูกันไปในคลิปพรีวิวกับรีวิวนะฝากด้วยนะ มาถึงก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับนี่ตัวพวงมาลัยมาให้เพื่อนๆดู หน้าตาคุ้นๆเหมือนพวงมาลัย ES เลยแต่ว่าโลโก้เป็น Xbox นะเพื่อนๆเนี่ยข้างหลังก็เป็น Quick Release แบบปกติทั่วไปที่ MOZA ใช้เลยนะที่ต่างไปนะครับรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยไม่ใช่หนังแฮะ ตรงเนี้ยเป็นแบบยางอ่ะเขาทำ texture แบบ เหมือนพวงมาลัยรถจริงที่แบบราคาไม่แพงอ่ะพวกรถถูกๆรถจริงอ่ะมีการแบบปั๊มลายไปบนพลาสติกยางๆบนพวงมาลัยอ่ะแต่มีความนุ่มนะโดยเฉพาะตรงเนี้ยหนาๆตรงเนี้ยนุ่ม ให้ฟังเสียงปุ่มกดนะครับ ฟังเสียง paddle shift อันนี้เนี่ยด้านหลังมันก็จะมีหน้า contact ไว้ต่อข้างหลังพวงมาลัยนะครับเนี่ยตรงนี้หน้า contact นะอันนี้ก็คือคู่มือของเขานะเขามีตัวเป็น extension cable ให้มาด้วยนะครับสำหรับคนที่ต่อกับ Xbox นะตัวนี้ extension cable นะจะเป็นตัวต่อสายข้างหลังพวงมาลัยวิธีประกอบขายึดกับโต๊ะผมเคยทำไปแล้วมันก็จะเหมือน R5 นั่นแหละใครอยากดูวิธีทำก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตาไม่เหมือนพวงมาลัย ES ที่เราเคยรีวิวไปในพวงมาลัยรุ่นอื่นของ MOZA เนี่ยแต่ว่าเขาก็ใช้ชื่อเดียวกันก็คือ ES เหมือนกันและนี่ก็คืออะแดปเตอร์ของ MOZA R3 นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะการทำงานด้วยแต่ด้วยแรงบิดที่ไม่เยอะมากครับตัวนี้ 72 วัตต์นะครับเพื่อนๆ หน้าตาสวยงามทรงแบบตัว X นะเฮ้ยเท่ดีอะสั้นนิดเดียวเองตัวเล็กมากผมรู้สึกว่าการเก็บงานเขาดีขึ้นกว่าแบบรุ่นแรกๆนะเวลาการทำสีอะไรเงี้ยดูเนียนขึ้นนะพัฒนาแหละตอนนั้นที่ผมได้รับรีวิว MOZA เนี่ยก็คือแบบตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะแรกๆเลยนะครับด้านบนตรงนี้ก็เห็นรู2รูนี้ไหมอันเนี้ยไว้ยึดกับจอนะครับ ตัวเนี้ยใส่จอเพิ่มได้แล้วมันดีมากเลยนะจอนั้นอะเป็นจอแสดงผลว่าแบบเราอยู่เกียร์อะไรแล้วแสดงเวลาต่อรอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยแสดงได้แล้วเป็นจอแบบเป็นจอสีด้วยนะอันนี้ด้านหลังพอร์ตการเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ที่มี extension cable ก็คือตัวนี้นะอันนี้ไฟเข้าจากอะแดปเตอร์ pedal คือแป้นเท้า dash ก็คือหน้าจอที่ไว้ยึดกับข้างบนตัวนี้ที่ผมบอกไป SHF ก็คือ shifter HB ก็คือ handbrake นะครับแล้วก็ e-stop ก็คือปุ่มหยุดการทำงาน forward แบบฉุกเฉินนะแต่ตัวนี้3นิวตันเมตรเองนี่หรือ4นิวตันเมตรเองเพราะงั้นจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้เราดูข้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี heat sink ระบายความร้อน อยู่ข้างตัวทั้งหมดเลยนะครับด้านล่างตัวนี้เป็นจุดไว้ยึดกับ cockpit แล้วก็ยึดโต๊ะนะครับเพื่อนๆมีอยู่4จุดนะด้วยแรงบิดเท่านี้เนี่ยถ้ายึด4จุดได้ก็ดีแต่ถ้ายึดไม่ได้ก็อย่างน้อยยึดสัก2จุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้เราสามารถปรับระยะ0-1ได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือหน้า contact ฝั่งของตัวฐานนะ wheelbase นะครับ แล้วตัวยึดโต๊ะก็จะอยู่นี่ครับซึ่งเขาก็จะมีบอกวิธีการ ติดตั้งไว้ด้วยนะครับต่อกันที่แป้นเท้านี่พระรองแป้นเท้า SRP Lite นะครับเป็นแบบ2แป้นนะอันนี้เขาจะติดมาให้อย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะเห็นแผ่นเพจตัวนี้ไหมแล้วมันก็จะมีน็อต4รูยึดแต่ละแป้นไว้อยู่อย่างอันเนี้ยแป้นเบรกใช่ไหมจะมี4รูตัวนี้แป้นคันเร่งก็จะมี4รูยึดอยู่เนี่ย1 2 3 4นะครับซึ่งเราก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมมันจะมีรูหลายรูคือถ้าเราจะใช้2แป้นเนี่ยก็สามารถขยับ2แป้นเนี้ยมาให้ใกล้กันก็ได้แล้วเราถ้าซื้อแป้นคลัตช์มาเพิ่มเนี่ยก็คือขยับอันนี้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็เอาแป้นคลัตช์มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเอาสายมาเสียบอันนี้เสียบเข้าพวงมาลัยนะอันนี้เอาคลัตช์มาเสียบช่องนี้ถึงเวลาชั่งละตัวพวงมาลัย ES นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.2 โล MOZA R3 จะอยู่ที่โอ้ 2.28 โลเท่านั้นเอง นี่ เรียบร้อยแล้ว มาชั่งดูครับน้ำหนักอยู่ที่ 3.5 โลเป๊ะๆเลยนะส่วนตัวอะแดปเตอร์ครับอยู่ที่4ขีดนะครับรวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ4โลและนี่ก็คือ MOZA R3 นะครับใครสนใจไปซื้อกันได้กับร้าน Simple Sim นะผมใส่ลิงก์ไว้แล้วใต้คลิปให้นะครับฝากติดตามคลิป preview และรีวิวที่จะออกมาหลังจากนี้ด้วยนะ